ต้มไข่แล้วแข็งโป๊ก ไขความลับทำไมไข่ถึงเปลี่ยนร่างเมื่อเจอความร้อน สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Everyday Science แบบง่ายๆ อีกแล้วนะคะ ใครชอบกินไข่ต้มบ้าง เคยสงสัยไหมว่าทำไมไข่เหลวๆ ถึงแข็งเป๊กได้เมื่อโดนความร้อน ไปดูกันเลย ความลับอยู่ที่โปรตีนในไข่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไข่ขาวหรือไข่แดง ก็อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งตอนที่ไข่ยังดิบ โปรตีนพวกนี้จะขดตัวเป็นรูปร่างเฉพาะ และลอยไปมาในน้ำ ทำให้ไข่ดูเหลวๆ พอเราต้มไข่ ความร้อนจะไปทำให้โมเลกุลโปรตีนพวกนี้คลายตัวออก จากนั้นก็จับตัวกันใหม่เป็นโครงสร้างตาข่ายที่แข็งแรงกว่าเดิม ทำให้ไข่จากที่เหลวๆ กลายเป็นของแข็งนั่นเอง สรุปง่ายๆ ก็คือ ความร้อนทำให้โปรตีนในไข่เปลี่ยนโครงสร้าง จากเหลวๆ ก็เลยแข็งตัวได้ค่ะ คราวหน้าจะกินไข่ต้มก็ลองสังเกตดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ